ทีนี้เราอยู่กับจิตแพทย์นะคะ ที่จะมาปรับจูนทุกความรักสานความสัมพันธ์ให้ลงตัวกันค่ะ กับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามแรกของเราเลยดีกว่านะครับน่าสนใจมากส่งมาทาง
ค่ะ
Facebook นะครับ
ค่ะ
ถามมาเงี้ยคุณหมอครับ คุณหมอคะดิฉันมีเรื่องอยากสอบถามค่ะ คือว่าดิฉันมีน้องชายอายุสิบสองปี น้องชายเริ่มมีอาการแข็งตัวของอวัยวะเพศ แล้วมีการนำอวัยวะเพศมาถูหลังของดิฉัน
อืม
ไม่ทราบว่าจะมีการแนะนำให้ในการสอนเขายังไงได้บ้างคะ ไม่กล้าบอกหรือต่อว่าเขาตรงๆค่ะกลัวเขาจะอายและไม่มั่นใจ
คือจริงๆเด็กเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นะคะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตง่ายมากเลยบางทีเขาก็หาความรู้ของเขาเองได้พอสมควรนะคะคุยเล่นกับเพื่อนด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะรู้อยู่นะคะทีนี้สำหรับเด็กบางคนที่อาจจะดูเรียกว่า
ครับ ครับ
อ่อนต่อโลกมากๆเป็นเออเป็นเด็กที่อาจจะอยู่ในระเบียบมากๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ครับ ไร้เดียงสามาก
เออเราเจอได้บ้างเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะเจอในกลุ่ม เด็กพิเศษนิดหนึ่งคือคือเด็กที่บางทีอาจจะ
ครับ
คุยกับเพื่อนแล้วหรือหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตแล้วยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองต้องทำยังไง
ครับ
ถึงนี้พอเวลามีความต้องการปุ๊บก็ไม่รู้ทำยังไงก็อาหารไปหันมาก็เอาคนที่อยู่ใกล้ตัว
อืม
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะคะเราอยากจะให้ญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายเป็นคนคุย
อ๋อ
เวลาเราคุยนะคะ เราจะไม่ตำหนิก่อนอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเราจะต้องเริ่มต้นถามว่า จากเหตุการณ์ที่อย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคุยไปคุยมาเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนตอนเด็กๆเคยเล่น ก็ไม่ได้คิดว่าพี่จะคิดอะไรอ่ะ
คือแค่รู้สึกเพลินๆดี
เออเป็นการแหย่เล่นให้พี่กิ๊ดกิ๊ดกัดกัดไม่ได้มีอะไรคือพวกนี้เรายังบอกไม่ได้เราต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กคนนี้คิดอะไร
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ่ะนะคะแต่เด็กจะเล่าเนี่ยก็คือเขาต้องมั่นใจก่อนว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยไว้ใจได้
ถามยังไงครับคุณหมอประมาณว่าเนี่ย
ก็ถามอย่างนี้เลยวัน วันนั้นที่เป็นอย่างนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็คือพูดถึงเหตุการณ์เลย
ใช่
พูดถึงเหตุการณ์เลย
คือไม่ได้พูดว่าทำตัวอย่างเงี้ยทำไปเพราะอะไรไม่ใช่
ไม่
อืม
อ่ะ
เห็นว่าพี่สาวมาบอกว่าวันก่อนนี้
วันนั้น เออว่าว่าว่าวันนั้นน่ะมากอดเขาด้านหลังแล้วแล้วรู้สึกได้เลยนะว่าจูมันแข็งแข็ง
อ๋อ ครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้นเออถ้าถ้าเด็กเล่าก็เล่าถ้าเด็กไม่เล่าก็ก็ต้องให้เขารู้ว่าที่เราเรียกมาคุยไม่ได้มีอะไรที่ที่คุยอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะเอออย่างสมมติคนคุยเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อืม
สมมติเป็นพ่อไงก็บอกได้เลย
สมมติคุณหมอเป็นคุณพ่อแล้วผมเป็นเด็กครับ
เออเออบอกว่าอ่าบอกพ่อไปเลยว่าเอออันนี้ลูกมันเป็นเรื่องปกติพ่อก็ทำเมื่อก่อนเออพอเราพอโตขึ้นมาปุ๊บเวลา
ครับ อืม มีความต้องการทางเพศ
บางทีมันรู้สึกเสียวๆขึ้นมาอะไรเออมันก็สามารถที่จะเออ แล้วแต่จะใช้คำพูดที่บ้านเลยจูโดขึ้นมาได้หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็คุยให้เขารู้ว่า
ครับ
เราก็เป็นมันมันไม่ใช่ความผิดปกติเออเป็นบ้างหรือเปล่าเออหรือบางทีอาจจะถามเลยไปถึงแบบ
มันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องธรรมชาติครับ อืม
ฝันเปียกแล้วหรือยังหรือว่าเป็นอย่างนี้ที่โรงเรียนเคยเจอไหมหรือว่าเอ้ยเป็นไงเพื่อนๆดูวิดีโอโป๊กันหรือเปล่าดูกันทั้งนั้นแหละอ่ะก็ทำให้มันเหมือนเป็นการคุยธรรมดาใช่ถามรายละเอียดเสร็จแล้วตรงไหนที่ลูกเข้าใจผิดตรงไหนที่ลูกไม่รู้หรือที่ที่เขาไม่รู้เราก็จะได้บอกสิ่งที่มันเหมาะสมได้
ครับ อ่า ครับ เป็นธรรมชาติไป ครับ ทีนี้เราบอกเขาว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติแต่เราก็ต้องบอกเขาไหมว่าแต่ว่าอย่าไปถูหลังพี่สาว
อ่ะนี่คือทางออกที่มันเหมาะสม
ครับ
อ่ะถ้ามันถ้าเกิดว่าณจุดนั้นมันมันขึ้นมาแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เคยเจอปัญหาอย่างนี้ที่ไหนบ้างอ่ะเจอในบ้านนี่แหละไม่รู้จะทำยังไงอ่ะในบ้านไปที่ห้องน้ำจัดการตัวเองได้หรือเปล่าหรือว่ามีไปเบนความสนใจไปออกแรงอะไรอย่างอื่นได้หรือเปล่าอ่ะหรือที่โรงเรียนเกิดเป็นขึ้นมาณจุดนั้นขอครูไปห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตาไปขยับตัวหรือมันเป็นช่วงพักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูตามสถานการณ์เพื่อให้เขารู้ว่า
อืม ค่ะ
สอนเขา
เขาจะแก้ไขยังไง
ครับอีกนิดนึงเลยคุณหมอครับในกรณีที่เขาเป็นเด็กพิเศษนะครับเพราะเห็นคุณหมอบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยการคุยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ค่ะถ้าเด็กพิเศษนะคะกลุ่มเด็กพิเศษคืออะไรเด็กพิเศษส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการทางสมองคือความเข้าใจอาจจะไม่ได้ตามวัย
ค่ะ
ครับ
นะคะกลุ่มพวกนี้เนี่ยเวลาอธิบายแล้วเป็นเป็นปัญหามากเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เวลามีความต้องการทางเพศในช่วงวัยรุ่นเนี่ยคือเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
วันนี้สิ่งที่จะต้องทำเนี่ยหนึ่งคือจริงๆต้องป้องกันก่อนเด็กวัยรุ่นแรงเยอะเอาต้องออกกำลังกายเยอะๆนะคะ
ค่ะเอาพลังออกไปให้หมดก่อน
เอาพลังเออออกกำลังกายเยอะๆเพราะนั้นพวกนี้เกิดเหตุการณ์ที่เวลาเกิดขึ้นมันก็จะน้อยลงหรือว่าสามารถหักห้ามได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเหตุเกิดเหตุการณ์อย่างขึ้นต้นก็ต้องตั้งกฎระเบียบหรือคุยกับเด็กชัดเจนเลยคือหนึ่งหยุดหยุดทำอ่ะสมมติกอดกอดจากด้านหลังอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
หยุดทำอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นรู้เรื่องแล้วก็ไปห้องน้ำ
อืม
อ่ะเราสามารถบอกได้เลยว่าไปช่วยตัวเองในห้องน้ำ
อืม
อันนี้ทำไม่ได้
ค่ะ
อ่ะแล้วเด็กบางคนอาจจะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บไม่ไปห้องน้ำอาจจะมาทำตรงนี้เลย
อืม
อันเนี้ยเราบางทีเราก็ต้องบอกทำใช้เสียงใช้อำนาจของการเป็นผู้ปกครอง
ค่ะ
ดุเลย
นะคะดุเลยว่าไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะพวกนี้ก็ต้องทำให้มันเป็นประจำสม่ำเสมอเพราะถ้าเราหยวนปุ๊บต่อไป
หยวนคันแรกต่อไปก็จะมีอีก
เออมันจะมีครั้งต่อไป
อีกหนึ่งคำถามนะคะ ส่งมาทางอีเมลค่ะ ดิฉันคบกับแฟนมาได้ สาม เดือนค่ะ เลยมาทราบว่าเขาติดยาเสพติด ดิฉันจะบอกหรือเตือนเขาว่าต้องทำยังไงให้เลิกเสพยาดีคะ และถ้าเขาไม่เลิกเสพยา ดิฉันจะทำยังไงดี ฉันก็รักเขานะคะ อยากให้เขาเลิกกับยาเสพติดมากกว่าเลิกกับดิฉันค่ะ
จะเลิกยาได้อยู่ที่ความตั้งใจ
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้ก็ต้องดูแล้วว่าแฟนตั้งใจเลิกยาหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเจ้าตัวไม่คิดจะเลิก
อืม
ยากมากนะคะคือคือยากมากเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันมันมีฤทธิ์ที่ทำให้มันใช้คำว่ายาเสพติด
อืม ค่ะ
เพราะมันทำให้สมองติดนะคะคือกลไกก็คือยาเสพติดที่แรงๆเนี่ยเวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปเพิ่มสารเคมีแห่งความสุขแบบฟุ้งขึ้นมาทีเดียวเลย
อืม อ๋อ
แบบเรียกว่ากระแทกแบบตึงตราตึงใจเลยอะเออนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะไปหาความสุขจากที่อื่นให้มันตึงตรา
อืม
เท่ากับขนาดนี้
ตึงใจอย่างนั้นได้เนี่ยมันแทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นถ้าใจไม่แข็งพอว่าความสุขจากทั่วๆไปแค่นี้ฉันโอเคแล้วไอ้เรื่องนี้ฉันปล่อยได้เนี่ยถ้างั้นจะเลิกยาไม่ได้เลย
อืม ดูใจแฟนว่า
ดูใจก่อนเลยว่าจะเลิกไหมเพราะถ้าไม่เลิกก็ก็คือไม่เลิกละ
ค่ะ ก็
คุยกัน
อันนี้อันนี้ตัดสินใจเองแล้วว่าจะเอายังไงเพราะว่าคิดว่าไม่เลิกแน่ๆของพวกนี้ก็ต้องคุยเพราะว่า
ยาก ค่ะ
ความรักชนะทุกสิ่งนะคะ อันนี้ก็จะลองดู
ความรักชนะทุกอย่าง
ว่าทำได้หรือเปล่า
ควรจะพูดหรือเริ่มต้นพูดหรือเข้าไปพูดยังไง ดูจังหวะไหนและใช้คำพูดยังไงคะคุณหมอ
ก็ต้องไปเข้าจังหวะที่อากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ และไม่ใช่ช่วงที่เขาใช้ยา
อืม
อื
นะคะ ช่วงธรรมดาที่คิดว่าเขาธรรมดาที่สุด
ม ค่ะ
นะอารมณ์ดีด้วย ก็ต้องเข้าไปถามว่าเอ่อ เรา เห็นอย่างนี้แล้วเอ่อเห็นเห็นว่าพี่ใช้ยาอย่างนี้แล้ว เราเป็นห่วงหนึ่งสองสามสี่ยังไง พี่คิดว่ายังไงบ้าง เลิกได้หรือเปล่าอ่าเนี่ยก็ต้องเกิดเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้จักอ้อน
อืม
นะคะอย่าไปแบบชี้หน้าว่ามันทำไมไม่รู้จักคิดอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้อ่าถ้าอย่างนี้นี่
มันผิดกฎหมายมันเลว คิดถึงอนาคตเลยมึงเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ได้
เออค่ะบางทีบางทีผู้ชายเขาจะรู้สึกแบบ
ต้องสอบ กูไม่เอาละ
สั่งทำไม
อ่าไม่ฟังปิดประตูไม่ฟังตั้งแต่แรกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่เอาเออ ใช่ต้องอารมณ์แบบนางเอกนิดนึง
ยังไงก็ตามเราจะไม่อยากแนะนำให้ผู้หญิงคนนี้ต้องยอมคบกับผู้ชายคนนี้ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมเลิกยาใช่ไหม
คือถ้า คือมันขึ้นกับคำว่ายาถ้าใช้คำว่ายาเสพติดมันคงไม่ใช่แค่บุหรี่หรือเหล้าอะ
ผมเอาคำว่ายาเสพติดตีไปว่าของผิดกฎหมาย
นะมันต้องเป็นอย่างนั้นเลยคือ
ถึงอย่างขั้นเบาๆก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
ถ้าใจไม่เลิกคือไม่คิดไม่คิดแม้กระทั่งว่าจะเลิกเนี่ยมันมันไม่มีทางเลิก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้ไปไปหาผู้ชายคนใหม่ดีกว่า
เพราะขนาดคนที่คิดจะเลิก
ยังแทบจะเลิกกันไม่ได้เลย
ก็ยังก็ยังลำบากเพราะว่ามันมีว่าพอเลิกช่วงสักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยบางทีเลิกได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเลิกได้ถึงช่วงสี่เดือนเนี่ยจะเจ๋งมากเพราะส่วนใหญ่จะกลับไปใช้ในช่วงสี่
อืม
โอ
เดือนนี่แหละ
้
และถ้าจนถึงสักเกือบเกือบสองปีเนี่ยถ้าช่วงนั้นคุณไม่แตะเลยนั่นหมายความว่าถึงจะไม่ค่อยกลับไปเออต้องเลิกวงการที่เคยอยู่เลิก
เลิกขาดเนาะ
อืม
ไปอยู่สถานที่ที่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้
อืม
จริงๆนะคะ
ต้องใจเด็ดจริงๆค่ะใช่แต่ว่าเอ่ออย่างที่ว่าค่ะถ้าสมมติคุยแล้วแฟนตั้งใจเลิกเนี่ยคือกำลังใจมันก็สำคัญ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่จะไปใช้ยาเสพติดได้มันต้องมีเหตุผลของมัน
ครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่แบบโอ้ดีทุกอย่างแล้วอยู่ดีชีวิตจะไปใช้มันไม่ใช่มันต้องมีเหตุผลของมันเพราะฉะนั้นพอจะเลิกปุ๊บกำลังใจจากเหตุผลอีกอันนึงที่ยึดให้มันสำคัญกว่าอันนี้มันก็เป็นตัวรั้งที่สำคัญที่
อืม
อืม
ทำให้ไม่วนกลับไปใช้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับแต่ก็ต้องคุยครับแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ต้อง
ต้องเคลียร์ให้ชัดเพราะว่าก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันเพราะว่ายิ่งเพราะว่าถ้าใช้ไปถึงขั้นที่มันใช้เยอะๆเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะมีอาการทางจิตอีกหรือเปล่า
ฮะ ต้องรักตัวเองนะ อืม
นะคะ
อืม
ทั้งไม่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวแต่เรื่องความปลอดภัยหลังจากที่เขาใช้ยาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ตัวเราเองจะถูกทำร้ายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น
อืม
ค่ะ
อีกเรื่องนึงที่สำคัญ
อืม วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับคุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับแพทย์หญิงวิมลรัตน์ วันเพ็ญคุณหมอขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยค่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆของ Deep o c e l o ค่ะรองเท้ามาดามฟลามิงโกเครื่องประดับ Tom Dick and Harry ด้วยนะคะ
วันนี้ผมโน้ตและก็ทีมงานขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ได้เลยพฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืนยี่สิบนาทีทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสามครับกับรายการชูรักชูรส
คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
การที่ไก่ของเราจะขันได้เนี่ยก็ต้องขึ้นกับจิตใจเส้นประสาทไขสันหลังมาถึงจนถึงเส้นเลือด เพราะนั้นจิตใจนะอย่าทะเลาะกับเมียนะเอาใจใส่เมียให้มากๆรักเมียให้มากๆแล้วเมียก็จะตอบสนองได้ดีเรื่องไขสันหลังก็ต้องระวังระมัดระวังพวกอุบัติเหตุเส้นประสาทอันนี้ตัวสำคัญเลยร่วมกับเส้นเลือดก็คือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงเพราะนั้น ออกกำลังกายสม่ำเสมอเช็คสุขภาพประจำปีแล้วไก่ของคุณจะขันตลอดไปครับ
รักคือ ไร